กลับสู่ TalkingThailand นะครับใครเติมน้ำมันวันพรุ่งนี้นะครับราคาน้ำมันที่เป็นกลุ่มแก๊สโซฮอล ลดราคานะครับดีเซลยังคงเดิมนะครับดีเซลยังคงเท่าเดิมแต่ว่าแก๊สโซฮอล อี แปดสิบห้า ลดลงห้าสิบสตางค์แก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ ลงห้าสิบแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดไม่ลดแต่ลดแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าจะอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทแปดสิบห้า แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด สามสิบเก้าบาทยี่สิบแปด อี ยี่สิบ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสี่แล้วก็ อี แปดสิบห้า สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบเก้านี่ผมไม่ได้ใช้แก๊สโซฮอลมานานมากผมเพิ่งรู้ว่า อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ราคาใกล้กันมากนะเนี่ยเมื่อก่อนมันยังต่างกันเยอะมากนะคุณชูวัฒน์
นะ
ใช่จริงๆเออผม
ใช่ครับ ส่งเสริมไง
ก็เลิกเลิกสักที เพราะมันมี
เลิกอะไร
อี แปดห้า
อี แปดห้า
อืม
อ่ามันใช้เอทานอลเยอะละใช่ไหมแต่
อืม
น้ำเลือดตาแทบกระเด็นฮะเติมน้ำมันทำ มันสี่สิบบาทผมเติมหลังๆไปเติมโซฮอลเก้าห้าด้วยเนี่ยโอ้โหสี่สิบกว่าบาท
พวกผมก็ยังเติม ดีเซลอยู่ผมรู้สึกว่า
รู้สึกผิด
รู้สึก guilty เวลาเติมแล้วใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์เราเติมดีเซลแล้ว เราเห็นคนอื่นเขาเติมกันแบบ
ก็อยากจะแนะนำไปไม่รู้กี่รอบแล้วใช่ไหมดีเซลเพื่อการขนส่งเอาไป
อืม
subsidize เขาส่วนคนอื่นที่ใช้เพื่อการขับขี่ก็ก็แบกรับภาระไป
ใช่ ให้มันอยู่ในระดับเดียวกันน่ะ
อืม
เนาะ
เพราะอย่างนี้มันกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ว่าดีเซลมันถูกแล้วก็แก๊สโซฮอลหนักนะมันกลายเป็นว่าเอาแก๊สโซฮอลมา
ซับ
เบนซินมา subsidize ดีเซลด้วย
subsidize
เออ
ครับอืม
อันนี้ไม่ค่อยถูก
อ่ะส่วนวันนี้นะครับมีเหตุเศร้าใจเกิดขึ้นมีผู้ที่เดินไปบนซอยลาดพร้าว
อืม
สี่สิบเก้า แล้วก็ไปอยู่บนฝาท่อแล้วก็ตกลงไปในท่อท่อลึก สิบห้า เมตรเสียชีวิตนะครับ ซึ่งทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าท่อดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่เป็นไม่ได้เป็นท่อใน
โอ้โห
ของกทมเป็นท่อของโครงการไฟฟ้านครหลวงซึ่งเป็นท่อร้อยสายไฟซึ่งปิดเอาไว้ไม่สมบูรณ์นะครับไม่ใช่ท่อที่อยู่ในความดูแลของกทมแต่อย่างใด
โดยอาจารย์ชัชชาตินะครับระบุว่าเมื่อสามสัปดาห์ก่อนทางสำนักงานเขตวังทองหลางได้แจ้งหน่วยงานนะครับเจ้าของโครงการให้รีบดำเนินการซ่อมแล้วแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากหน่วยงานดังกล่าว ขณะที่ทางกทมก็ไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะเข้าไปซ่อมแซมเองเพราะหากกทมเข้าไปซ่อมแซมฝาท่อ ก็จะถูกฟ้องร้องนะครับจากหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการแต่อยากแจ้งอาจารย์ ชัชชาตินิดนึงคือไปซ่อมไม่ได้แต่เอาป้ายไปวางล้อมได้นะให้คนเห็นว่ามันมีปัญหานะครับแต่ชัชชาติยืนยันนะครับว่ากทมพร้อมรับหน้าที่ประสานงาน
อืม
ให้หน่วยนะครับงานเจ้าของโครงการเร่งเยียวยานะครับผู้เสียชีวิตและเหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีหลังจากที่ชายผู้เสียชีวิตกำลังข้ามถนนนะครับบริเวณปากซอยลาดพร้าว สี่สิบเก้าและได้เหยียบแผ่นไม้นะครับซึ่งเป็นแผ่นไม้อัดสภาพผุและเปื่อยที่การไฟฟ้านครหลวงนะนำมาปิดทับฝาท่อ
เนี่ยฮะ
ลึก สิบห้า เมตรเอาไว้ก่อนตกลงไปในท่อ
อืม
ผู้สื่อข่าวรายงานเจ้าหน้าที่เทศกิจของกทมซึ่งอยู่ใกล้เคียงเป็นผู้ประสานขอความช่วยเหลือแต่ทีมช่วยเหลือเดินทางมาถึงล่าช้าทำให้ผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะตกลงไปในท่ออากาศที่ไม่ถ่ายเทเป็นเวลานาน
เนี่ยฮะโอ้โหตกไป
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดสรุปคือไม่ได้เสียชีวิตเพราะตกลงไปแต่เสียชีวิตเนื่องจากสภาพ
เนี่ย แล้วก็
และการเข้าไปช่วยเหลือที่ไม่ทันท่วงทีนะ
อืมคือบางทีคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะ
อืม
ฮะเศร้าจริงๆฮะ
เนี่ยนะ เออ
อืม
นะครับ
คุณชัชชาติบอกว่ารู้สึกเสียใจต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นและได้กำชับไปยังผู้อำนวยการเขตทุกเขตแล้วว่าเรื่องนี้กทมจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะแม้ไม่ใช่ท่อที่อยู่ในความดูแลแต่กทมก็ถือเป็นเจ้าของบ้าน คุณชัชชาติบอกว่านับจากนี้ทุกเขตต้องคอยดูแลติดตามการกำกับการก่อสร้างในพื้นที่เขตของตัวเองอย่างเคร่งครัดหากมีจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอันตรายขอให้แจ้งผู้รับเหมาหรือหน่วยงานต้นสังกัดให้เร่งแก้ไขปรับปรุงทันทีถ้ายังไม่ได้ดำเนินการ
นะ
ทางกทมจะนำป้ายแจ้งเตือนมาติดและจะดำเนินการทางกฎหมายต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วย
ผมในในซอยบ้านผมเนี่ยกำลังมีการก่อสร้างทางเท้า
อืม
ใหม่นะครับ
อันนี้กทมเต็มๆ
ซึ่ง อันนี้กทมเต็มๆแต่ว่ามันเป็นอาการของความช่วยอะพี่เก๋ ถามว่าเวลาคุณจะขุดเนี่ยคุณทำได้แค่ฝั่งละด้านคุณก็ดันขุดพร้อมกันทั้งสองด้านพูดง่ายคือขุดเลื้อแล้วมันกินพื้นที่จราจรแต่คุณทำได้ทีละฝั่ง
อืม
แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าคุณไปขุดขึ้นมาบางทีปูนบางทีทรายอะไรมัน ขยายออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
คนเรือคนทำมันคนละครับ
มันต้องเป็นหน้าที่ของกทมในการไปบริหารจัดการว่าอยู่จะ coordinate กันยังไงไม่ให้เกิดความเดือดร้อน
เออวิธีการ
วิ่งพอมันถนนถูกบีบผมวิ่งเนี่ยไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรหูช้างผมนี่ก็ถูกสอยไปเรียบร้อย ถูกไหม
อืม
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เบี่ยงอีกฝั่งผมก็เบี่ยงอะไรเงี้ยแล้วชนกันอันนี้ไม่มีปัญหาหรอกมันแค่เป็นอุปกรณ์ในรถอะแต่บางทีผมเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมว่ามันทำไมทำแบบต่างประเทศไม่ได้พูดตรงๆอะ
อืม
พี่พี่พี่ชูเราก็ไปเราก็เห็นใช่ไหมเวลาเขาก่อสร้างเขาปิดมิดชิดไม่ให้คนเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คุณต้อง
คือทำไมมันไม่มีมาตรฐานในการทำงานอย่างเป็นระบบตรงนั้นให้ได้
มันใช่มันต้องมีมาตรฐานเลยว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีต่อให้คุณปิดมิดชิดคุณต้องคิดเลยว่ามันมีโอกาสที่จะมีใครซนเปิดฝาทิ้ง
อืม ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช
ไว้
หรืออ่ ย่างน้อยนะผมเห็นในต่างประเทศเขาเอาฝาเอาเอาป้ายเตือนอะไปล้อมอะ
มันต้องคิดในทุก scenario ฮะ อ่ามันต้องออกแบบเป็น
เพื่อที่จะบอกว่าอย่าเข้าใกล้ตรง
ไม่ของเรา
universal
นี้
ไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณให้
จริงๆ
contract ไปแล้วแล้วก็ทำโดยที่ไม่มีเรียก guideline ของการ
ฮะ
เอ่อขุดถนนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือผมก็ไม่อยาก คือกทมชุดนี้เขาก็ละเอียดแล้วนะ เขาทำงานได้ผมคิดว่าอย่างฟุตบาทเขาใหม่ฟุตบาทรุ่นใหม่เขาเนี่ยดีมาก
อืม
คิดคิดมาอย่างดี
นะผมก็ ผมก็คิดว่างานต่างๆเรียบร้อยขึ้นงานที่เอาเสาไฟลงดินก็เรียบร้อยขึ้นเยอะแล้วก็ปัญหาที่มันสมบูรณ์ถนนที่มันสมบูรณ์มันก็สมบูรณ์จริงๆอ่ะเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีรั่วอีกเยอะอ่ะ
นะ
จัดการ ผมว่าโอเคมาตรการที่คุณชัชชาติบอกว่าต่อไปนี้ถ้าเจอกทมต้องรีบบอกเขา
ครับ
ระหว่างที่ยังไม่มีคุณต้องมีป้ายแจ้งเตือนต้องปิดบังอะไรให้มิดชิดแล้วดำเนินการอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายของกทมก็ต้อง
อืม ครับ
ขอ
ไปฟ้องเขาเลย
ขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งได้ไหมสร้างมาตรการขึ้นมาว่าถ้าคุณจะก่อสร้างในพื้นที่สาธารณะในพื้นที่ของกทม
อืม
มาตรฐานความปลอดภัยต่างๆของคุณต้องมีอะไรบ้าง
ใช่มา
ใช่
ล็อกเลยบังคับเลย
ความปลอดภัยต้องมาก่อน
แล้วก็ทำให้ checklist ให้ได้
ฮะแล้วไอเหตุเกิดเนี่ยบนลาดพร้าวเนี่ยถามหน่อยว่าลาดพร้าวคืนพื้นที่ครบหรือยังรถไฟฟ้าสีเหลืองมันเสร็จหมดแล้วอะ
อืม
อืม
เร่งคืนซะพื้นที่เนี่ยคน
ครับ
เจอผมเนี่ยเขาก็บอกฝากกทมด้วยผมก็จะว่าจะบอกไอ้ฟินก็ยังไม่ได้เจอไอ้ฟิน
อ๋อเอาวันนั้นฟินมาวันจันทร์
นะ
ฮะ
อ่า
นะส่วนด้านนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมก็กล่าวว่าอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องน่าเสียใจและได้ให้คณะทำงานเนี่ยเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกล่าวว่านะครับทางกระทรวงคมนาคมเร่งหารือคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้มีอำนาจกำกับดูแลการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะฮะ
อืม
โดยบอกว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจและรัฐมนตรีก็ตกใจนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและในวันที่เจ็ดพฤษภาคมก็จะนัดพูดคุยกับคุณอนุทินและผู้บริหารของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
ครับขณะเดียวกันนะครับพอเห็นหน้าคุณสุริยะก็นึกถึงเรื่องของรถไฟฟ้านะครับล่าสุดบนเวทีของเพื่อไทยในวันนี้นะครับคุณอิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมก็กล่าวว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเป็นวิสัยทัศน์ของพรรคไทยรักไทยตั้งแต่ปี สี่เก้า และวันนี้รัฐบาลของคุณเศรษฐาก็จะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่ โดยล่าสุดในปีก่อนเนี่ยอย่างน้อยสองสายก็คือสายสีแดงและสีม่วง
ครับ
ยี่สิบ บาทตลอดสายไปแล้วจากนี้ไปนะครับก็มีการเตรียมดันร่างพรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมหรือพรบตั๋วร่วมให้เสร็จภายในปี หกแปด เพื่อให้คิดค่าบริการตลอดเส้นทางได้ ยี่สิบ บาทตลอดสาย
นะฮะนอกจากนี้นะครับนอกจากรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกเส้นทางนะครับพรบตั๋วร่วมแล้วเนี่ยในปี หกแปด รัฐบาลจะลดราคาค่าทางด่วนสำหรับรถเมล์รถเมล์ แอร์ อี วี นะให้สำเร็จเช่นกันโดยมีเป้าหมายนะครับคือการเพิ่มการเข้าถึงนะครับขนส่งสาธารณะลดการใช้รถส่วนตัวลดปริมาณรถบนถนนแก้ไขปัญหาฝุ่นซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นการผลักดันการบริหารสาธารณะที่พรรคเพื่อไทยต้องทำนะครับเพื่อประชาชนอย่างแท้ <coughs> อย่างแท้จริง
นอกจากนี้คุณหนุ่มชนินทร์รุ่งธนเกียรติสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยเสนอไอ้โครงการ Thailand สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าอุปสรรคก็เกิดขึ้นวันนี้เมื่อนายกเศรษฐาเข้ามา ก็ต้องการผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการขนส่งของอาเซียนหรือว่า Logistic Hub ด้วยการเร่งรัดการก่อสร้างรถไฟทางคู่ทุกเส้นทางนะครับมีการเดินหน้ารถไฟความเร็วสูงกทมเชื่อมต่อกรุงเทพเวียงจันทร์เพื่อเชื่อมต่อจีน เรื่องเปิดประตูมังกรหนองคายออกไม่ได้ที่นายกไปใช่ไหมฮะ
ฮะอันนี้ก็เร่งอยู่เข้าใจว่าเฟสสองอนุมัติแล้วนะฮะเรื่องรถไฟทางคู่นะ
อืม
อืม
อ่าฮะแล้วก็รถไฟไอ้รถไฟความเร็วสูงอ่าเฟสสองก็รู้สึกว่าใกล้แล้ว
แล้วก็ อืม
ภายในปีนี้มั้งที่เฟสสองจากโคราชไปหนองคายเพราะว่าคุณเศรษฐาไล่บี้ไอ้ตอนนี้
อืม
One Stop Service เนี่ยมันทำละไอ้
อืม
อืม
ตัวด่านที่ขนส่งเชื่อมกันเนี่ย
อืมอืม
ทำไปละแค่รอรถไฟเฟสสอง
ก็เร่งเร่ง
ครับอ่าแล้วก็มีพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ภาคใต้หรือ
อือฮึ
เอ ซี ซี ร่วมกับโครงการ Land Bridge แล้วก็พัฒนา Aviation Hub หรือว่าศูนย์กลางการบินภูมิภาค นอกจากนี้นะครับคุณหมอศรียาดาปาริมาพันธ์นะครับสสบัญชีรายชื่อและก็รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยนี่แหละพร้อมดูแลสุขภาพคนไทยในทุกมิติเพราะว่าในย้อนกลับไปในปี สี่สิบสี่ รัฐบาลไทยรักไทยได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าฝันก็คือทำโครงการนำร่องบัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคใน หก จังหวัดและสามารถครอบคลุมทั่วประเทศได้ภายใน หนึ่ง ปี ยี่สิบสาม ปีผ่านไปพรรคเพื่อไทยยังคงยึดมั่นในสิ่งที่พรรคไทยรักไทยทำไว้ที่จะเดินหน้าดูแลสุขภาพคนไทยในทุกมิตินะครับ
นะฮะและในเดือนมกราคม
ดูไทม์ไลน์ฮะ
เออ
ครับ
มกราคมเนี่ยทำไปแล้วนะฮะสี่จังหวัดนำร่องมีนาคมหกเจ็ดเนี่ยนำร่องเพิ่มอีกแปดเป็นสิบสองนะฮะพฤษภาคมนี้จะนำร่องเป็นอีกสามสิบสามไม่นำร่องแล้วมั้งสามสิบสามนี่เกินครึ่งแล้วใช่ไหมฮะก็จะเป็นทั้งหมดสี่สิบห้าจังหวัด
ใช่
นะ
ภายในเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้สามสิบบาทรักษาทุกที่จะดำเนินการได้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเป็นการปฏิรูประบบบริการสาธารณสุขครั้งใหญ่ที่สุดในรอบยี่สิบปี ในการทำต่อจากที่เคยทำไว้เมื่อยี่สิบสามปีที่แล้ว
คุณศรีดาดานะครับบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขเริ่มฉีดวัคซีนนะครับมะเร็งปากมดลูก ในหญิงนะครับอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปีแล้ว หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านโดสนะครับหนึ่งล้านหกแสนโดสเนี่ยนะฮะ ชนิดสองเข็มนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านเข็มและชนิดหนึ่งเข็มสี่ล้านเข็มสี่แสนเข็มนะโดยเป้าหมายเนี่ยมีอยู่ทั้งสิ้นห้าล้านคนและต้องการให้เสร็จสิ้นภายในปี
สี่แสนเข็ม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมวางเป้าหมายจะลดอัตราการเสียชีวิตของผู้หญิงจำนวน สองพันสี่ร้อย คนต่อปี
ซึ่งคุณหมอศรีดาบอกนะครับว่าถ้าไม่เริ่มมาก่อนเมื่อแปดเดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ฮะ
หนึ่งจุดหก ล้านเข็มไม่ได้ฉีดนะครับอืม
อืม นะนอกจากนี้จะดำเนินการสานต่อนะครับนโยบายห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาลอันนี้เป็นของสกเพื่อไทยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พร้อมนะครับแผนขยายเพิ่มนะโดยโรงพยาบาลประจำเขตเนี่ยจะมีอย่างน้อยสิบแห่งภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมถึงวางแผนยกระดับโรงพยาบาลทหารอากาศที่สีกันนะครับกรมการแพทย์ทหารอากาศเป็นโรงพยาบาลเขตดอนเมืองขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงรวมทั้งนะครับสถานชีวาภิบาลนะสถานที่ให้บริการผู้ป่วยระยะสุดท้ายในชุมชนนะครับซึ่งตั้งไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยหกสิบหกแห่งทั่วประเทศ
ครับอ่ะ ส่วนคุณน้ำครับจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ขึ้นเวทีที่พรรคเพื่อไทยเช่นกันบอกว่าในช่วง เจ็ดถึงแปด เดือนที่ผ่านมาคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยก็ถูกไปล้อถูกไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะครับ แต่ปรากฏว่าแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยไม่ได้หวั่นไหวจะเริ่มเดินหน้าโครงการพัฒนาคนในทุกอุตสาหกรรมมีเป้าหมายใช้ซอฟต์พาวเวอร์พัฒนาแรงงานไทยและสร้างงานกว่า ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง รายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อครัวเรือนต่อปีนะฮะ ผ่านโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนมิถุนายนนี้
นะ นะพร้อมกันนี้นะครับกำลังเตรียมนะครับเปิดศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบหรือ
ครับเรา
ที ซี ดี ซี เพิ่มอีกสิบจังหวัด
อืม
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีศูนย์ ที ซี ดี ซี ครอบคลุม สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สร้างคนนะครับเข้าสู่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องและจัดให้มีสถานีโทรทัศน์ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นะฮะเปิดพื้นที่ให้คนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องได้ปลดปล่อยศักยภาพ
นี่ไงฮะข่าวนี้แหละ
เป้า ข่าวนี้แหละคือจริงๆคุณน้ำก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากใช่ไหมฮะ
<laughs> มันยังไม่ได้อธิบายอะไรมาก
อ่าก็คืออธิบายไปสอดคล้องกับกลไกหลักก็คือ ที ซี ดี ซี แล้วก็ศูนย์บ่มเพาะ
เออ
ศูนย์เรียนรู้ที่สร้างคนเข้าสู่อุตสาหกรรม
นี่ผมตื่นเต้นเลยนะ ที ซี ดี ซี นี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยไปแล้วมันได้
อืม
inspiration มหาศาลนะ
คือไม่ได้น่าเชื่อว่าประเทศไทยของรัฐมีนิทรรศการแบบนี้ได้
ใช่ไหม
ใช่
เออ
<laughs> ไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังแปลกใจ
ไปต่างจังหวัดไปนะฮะนะครับให้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เข้าไปดู นะฮะจะได้มีแรงบันดาลใจนะครับในการขับเคลื่อนนะไม่ใช่แค่แบบคิดแค่ว่าจบแล้วทำงานอะไรเงี้ยคือขอให้มี passion น่ะ
อืม
มีใช่ไหมที่จะเดินหน้านะครับ
เป้าหมายของนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ในปี เจ็ดสิบ นะฮะ เจ็ดสิบ นะฮะ จะมีร้านอาหารไทยเพิ่มมากถึง หนึ่งแสนล้านร้าน หนึ่งแสนร้านทั่วโลก
อืม
นะ
มวยไทยจะถูกสอนในยิมกว่า หนึ่งแสน แห่ง หนังสือไทยจะถูกแปลเป็นภาษาที่สามและถูกวางอยู่ในร้านหนังสือต่างประเทศ
นะสิ
ศิลปินไทยวงดนตรีไทย ทีป๊อป จะต้องได้ไปขึ้นแสดงบนเวทีนานาชาติเทศกาลสงกรานต์จะถูกจดเป็น
นะ
ไอ พี Festival ไอ พี นะฮะ Festival และ กลาย
Intellectual Property ก็เป็นอะไรนะเป็นสิทธิทางปัญญาใช่ไหมฮะ
อ่าแล้วก็อาจจะเป็นความหมายเรื่องเป็นประเทศที่ต้องมา
อ่า
อ่าฮะและกลายเป็นประเทศที่คนทั่วโลกอยากมาสักครั้งในชีวิตภาพยนตร์ละครซีรีส์จากประเทศไทยจะสร้างความนิยมอย่างกว้างขวาง
อืม
นะคุณจรพรยังระบุนะครับพรรคเพื่อไทยจะใช้ทุกวินาทีนะครับต่อจากนี้อย่างคุ้มค่าเมื่อได้เริ่มเริ่มเดินหน้าก็จะมีวันหยุด จะทุ่มเททุกสรรพกำลังนะครับเพื่อต่อยอดสิ่งที่เราวางรากฐานไว้ในอดีตทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ไปไกลกว่าทุกวันนี้
อืม
เพื่อเป้าหมายสำคัญคือการยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนนะครับ
อืมครับก็
อันนี้เริ่มเห็นแล้วนะเริ่มเห็นเชื่อมกันแล้วว่าซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ใช่แค่การจัด festival ไม่ใช่แค่กางเกงช้างอะไรเงี้ยมันคือการ
อืม
train คนและการ train คนในความหมายนี้ก็เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนำไปสู่ศักยภาพและรายได้ทั้งในประเทศและอย่าลืมนะครับต่างประเทศด้วย
นำไปสู่ศักยภาพใหม่คือ ก็คือการปลดล็อกศักยภาพของคนไทยที่เราเคยคุยกันในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาที่บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร
อืม
ก็ต้องการพัฒนาชุมชนให้อย่างน้อยคนไทยในชุมชนเนี่ยรู้สูตรอาหารของตนเองพัฒนาสูตรที่มันหลากหลายมากขึ้น
อ่า
หั่นถ้าขยับขึ้นมาอีกหน่อยหั่นนู่นหั่นนี่เป็นซึ่งพอมีสถานีโทรทัศน์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็อาจจะใช้ตรงนี้มันเป็นสื่อกลางในการที่จะสื่อสารแค่นั้นเอง
อืม นั่งดูได้ อืม
ก็งงว่าอะไรจาก
ก็มันก็มา
Voice ที วี Voice TV หั่นผักไม่เป็นกันเลยวะเนี่ยฮะคุณชูวัฒน์ฮะ ฮะ
เออ
ผมจะผมไปโชว์ชกมวยบน
โอ้แต่แต่ผมตื่นเต้นนะ
เออ
มีร้านอาหารไทยเพิ่มอีกหนึ่งแสนแห่งทั่วโลกเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสในการคนที่ถูก
ใช่
train เป็นเชฟ ไปเป็นเชฟและทำมาหากินในต่างประเทศได้หนึ่งแสน
ใช่ ใช่
และรวมถึง
คนอย่างน้อยนะเพราะเวลาเชฟมันก็ต้องมีทั้งคนผักคนแกงคือโอกาสมันมหาศาล
และที่สำคัญคือวัตถุดิบที่จากประเทศไทยเนี่ย
เออ
จากเกษตรกรสู่ครัวโลกเนี่ยเวทีโลกเนี่ยมันมีโอกาสได้อีกเยอะมาก
ฮะ
นะฮะ
แล้วพออาหารไทยมันอยู่ในทุกเมนูหรือว่าเป็นเรื่องทั่วไปที่คนทั้งโลกได้ชิมเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่ประเทศไทยอยู่ในหัวไทยไม่ใช่ไทเปไทยไม่ใช่ไต้หวัน
อืม
อืม
แล้วไทยก็จะรู้ว่ามันมีลักษณะเด่นยังไง
อืม
นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมนี่เป็น
อืม
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ในความหมายที่คุณบอกว่ามันไม่ใช่นั่นแหละ
มันมีอยู่แล้วฮะมัน
อืม
เพียงแต่พรรคนี้มันไม่ได้พูดจากทฤษฎี
มีอยู่มานานแล้ว อ่า
มันพูดจากสิ่งที่มันเป็นรูปธรรม
อืม อืม
แล้วพอย้อนกลับไปมันก็จะเห็นว่าคุณก็จะเห็นว่า ซอฟต์พาวเวอร์มันจะเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ
จากรูปธรรมพวกนี้แหละ
เวลาบอกไม่ไม่ตรงตามทฤษฎีเนี่ยไอตัวคนที่พูดทฤษฎีสุดท้ายก็บอกว่าโทษนะมึงจะทำอะไรก็ทำ
อืม
<laughs> คืออย่าไปกำกับมันมากคือแกเป็นนักรัฐศาสตร์ ใช่ไหมนายนี่เขาเป็นนักรัฐศาสตร์เพราะฉะนั้นแกก็จะมองเฉพาะมุมมองทางรัฐศาสตร์ของมันถูกไหมฮะ
อืม
อ่ะแต่แกบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดกันไปได้เนี่ยงั้น งั้นก็ไม่ต้องเรียนหนังสือกันแล้วครับถ้าคิดว่ากอดเอาไว้แล้วบอกว่าทฤษฎีนี้กูต้องอธิบายได้คนเดียวแล้วต้องถูกอยู่คนเดียวเนี่ยอันนี้ก็ โอ้โหวงวิชาการคงไม่มีแล้วมั้งครับถ้างั้นนะ
แต่ถ้าเกิดบิดาเข้ามาทำก็อาจจะ
ใช่ไหม โอ้โอเค
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะเราจะทำไงฮะรถแห่แล้วครับ ซอฟต์พาวเวอร์
คือ
บาร์จิงอะไรอย่างเงี้ยนะ
สมมุติว่าทั้งหมดเนี่ยมันทำได้ เอางี้มันสร้างความฝันไหมมันสร้างความหวังไหมสำหรับคนทำกินสำหรับประชาชนคนยากคนจนหรือว่าสำหรับคนที่ชีวิต
อืม
พูดพูดง่ายคือเขาไม่ได้ขายวาทกรรมความฝันอย่างง้นอย่างนี้เขาจะทำให้เป็นจริงไงมันคนละมันไม่
ยังไงก็ต้องอยู่กับเศรษฐกิจ ไม่มีรายได้ อ่า ถ้าถ้าเหล่านี้
ก็ก็ย้อนกลับไปในยุคหนึ่งที่วันนั้นน่ะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็เคยถูกดูถูกมาก่อนแล้วเป็น
เหมือนกัน
ฮะ
ไงครับแล้วณวันนี้คุณกล้าทำลายสิ่งที่เรียกว่าโอท็อปไหม
ใช่ทีนี้ถ้าทั้งหมดนี้มันทำได้เนี่ยประชาชนหมายถึงว่า นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งสามารถทำสัญญากับประชาชนแล้วทำออกมาจริงได้เนี่ยพลังของประชาชนมันจะเติบโตขึ้นขนาดไหน
อืม
อืม
แล้วอันนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไหม ถามแค่นี้แหละแล้วต่อไปคุณจะขยับขับเคลื่อนเพิ่มอำนาจของประชาชนในการควบคุมกองทัพที่คอยกระทำรัฐประหารได้ไหมผมว่ามันจะเพิ่มได้ในที่สุดนั่นแหละ
อืม
ผมว่าปัญหาเรื่องเชื่อว่าทำได้ทำไม่ได้ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นหรอกพี่ประเด็นมันคือความเร็วในการทำใช่ไหมเขาอยากดีดนิ้วอะแล้วเขาอยากทำได้เลย
อืม
ก็ต้องฝ่าอุปสรรค
ทั้งๆที่คุณไม่เคยสัมผัสกับระบบรัฐราชการไทย
ใช่
ใช่ไหม
ร้อยวันทำได้จริงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
วันก่อน วันก่อนผมนั่งฟังพี่ชูคุยกับพี่ถึงเนี่ยพี่ถึงก็ยังพูดเลยเฮ้ย นักการเมืองพรรคเพื่อไทยทำได้เหรอสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่เป็นไรมันก็คนละรุ่นไง ก็ช่วยไม่ได้เด็กเขาเกิดก่อน
โอ้แต่แต่แต่พี่ถึกเขาแบบใจใจแบบ
เขาเกิด เขาเขายังหนุ่ม
เนี่ยอ๋อละฮะ
หมายถึงว่าเขาก็เป็นตัวแทนพี่ถึกอาจจะพูดตัวแทนคนหนุ่มสาวคนหนุ่มสาวก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ่า
อืม
ไม่ไม่เคยเจอเขาไม่ได้โตมาข้อจำกัดโตมากับสิ่งที่อยากจะเป็น
อืม
ใช่ปะก็ฝันก็คิดก็ฝันปัญหาคือสังคมไทย
อันนั้นอ่ะไม่ไม่ควรปฏิเสธนะ
จะเชื่อมโยงคนสองรุ่นนี้ได้ยังไง
อ่า
ก็ต้องใช้
คือ
โปรดเลือกผมเป็นส
พรรคเพื่อก็ต้องใช้
คืออย่างนี้
ว
พรรคเพื่อไทยไงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยรู้ทั้งระบบราชการรู้ทั้งระบบเอกชนไงฮะ
ใช่
แต่ประเด็นคืออยาก <laughs> ผมผมไม่เคยบอกว่าไม่ควรคิดไม่ควรฝันนะคุณควร และ ใจผมเนี่ยคุณควรจะต้องเข้าใจด้วยว่ามันเจอกับระบบอะไรและช่วยคิดหน่อยดิว่าคุณจะไปรื้อระบบตรงนั้นเนี่ย
อืม
ให้มันสามารถฟังก์ชันได้ยังไงโดยไม่ได้ไปสร้างความขัดแย้งนะต้องใส่ดอกจันเงื่อนไขตรงนี้เข้าไปด้วย
เขาจะใช้เหตุผลนี้เมื่อเขาเป็นรัฐบาล
อืม ว่า
ว่าระบบมันเนี่ยมันต้องปฏิรูป
อ๋อเหมือนอารมณ์
มันเลยทำไม่ได้
ระบบราชการมันยังทำไม่ได้
เหมือนอารมณ์ค่าแรงสี่ร้อยกับพรรคเพื่อไทยก็เรียกร้องแล้วด่าแต่ตอนที่ตัวเองจะทำ
ใช่ใช่ใช่
เอ็ม โอ ยู บอกว่าต้องคิดให้รอบด้านในนโยบายสี่ร้อยห้าสิบบาทของตัวเองอะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
อืม
นะ
ธรรมดาของการหาเสียง
โอ้โหพี่ผมต้องแคปทุกอย่างไว้จริงๆนะ
ครับอ่ะ
สมัยเนี้ย
แต่ว่าช่วงนี้นะครับไปดูสินค้า Voice Plaza กันดีกว่า Voice Voice ปิดจริงไม่ได้ย้ายไปไหนนะฮะ Voice Plaza ก็เลยต้องเลหลังของเหลืออะไรกันบ้างติดตามกันเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั บ กลับมาอยู่กับเต้บอสและ Voice Plaza นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ฮะเต้และบอสนะครับจะมาอัปเดตสินค้าของ Voice Plaza กันครับว่าตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างอ่า
ใช่ ตอนนี้สินค้าเหลือน้อยมากเลยนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อจะซื้อนะคะ ต้องซื้อแล้วเพราะว่าสินค้าเราเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว ต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าตอนนี้เป็นล็อตหมดแล้วหมดเลย
ใช่แล้วครับ หมดแล้วหมดเลยนะฮะย้ำกันอีกครั้งว่าไม่ซื้อวันนี้ไม่มีให้ซื้ออีกแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ตัวแรกนะที่วันนี้เต้จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ นั่นก็คือกาแฟ ทรี in วัน ของเรากันนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะฮะมีทั้งหมด สาม สูตร สาม สีด้วยกันครับคุณผู้ชมสีแรกที่เต้ถืออยู่ตรงนี้นะฮะก็คือกาแฟ
ค่ะ
ทรี in วันไฟเบอร์ใช่ครับ
สูตรไฟเบอร์นั่นเองเป็นตัวขายดี แล้วก็เอ่อให้การลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆอยู่ตลอด
ดีมากๆนะฮะตัวนี้นะฮะมีส่วนช่วยในเรื่องของเอ่อระบบขับถ่าย
ใช
นะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยตัวสีเขียวเนี่ยช่วยได้เลยนะครับ
่ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะฮะยังมีสีแดงครับเป็นกาแฟ three in one สูตร Power ตัวนี้มีส่วนผสมจาก
โสมแล้วก็เห็ดหลินจือสมชื่อแบบ power เลยเพราะว่าสารสกัดเนี่ยพรีเมียมมากๆ
โสม เห็ดหลินจืออ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว อืม
และช่วยให้กระปรี้กระเปร่า
ใช่ดื่มต่อนเช้านะ
ใช
คุณผู้ชมก็จะเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี
ใช่ค่ะ
และมาถึงสูตรที่ขายดีที่สุดของเราในตอนนี้นะฮะกับสูตรสีชมพู
ใช่ค่ะเป็น acerola cherry นั่นเองค่ะ จะมีส่วนผสมของ acerola cherry นะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนค่ะ
อ่า
คือคนที่ซื้อไปเนี่ย คือเขาดื่มแล้วเขารู้สึกว่ามันหอมหวานหอมละมุน
หอมละมุน
กลิ่นกาแฟกำลังดีดื่มง่าย
อ่า
แล้วก็ช่วย
ดื่มง่าย
เอ่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะเต้
อ่า
แล้วก็ทำให้ผิวพรรณสวยงาม
เพราะว่าเซโลล่าเนี่ยเป็นสารสกัดจากวิตามินซีนะฮะที่ช่วยให้อย่างที่บอสบอกเลยว่าภูมิคุ้มกันจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ผิวพรรณจะดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม นอกจากเราดื่มกาแฟในทุกๆวันแล้วเนี่ยเรายังได้คุณประโยชน์จากอะเซโรล่าเชอรี่ด้วยนะฮะและในวันนี้ครับอย่างที่บอกว่า
ถูกต้อง
Voice Plaza มาลดราคากระหน่ำให้กับคุณผู้ชมนะฮะเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้น
บาทเท่านั้น หนึ่งร้อยเก้า บาทนะคุณผู้ชมได้ หนึ่งห่อใน หนึ่งห่อเนี่ยมี สิบ ซองย่อย
ถูกต้องหารแล้วแบบ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหารออกมาแล้วเนี่ยตก
คุ้มมาก
สิบ บาทนิดๆสิบ
ใช
บาทไม่ถึง
่
สิบเอ็ด บาทเลยนะคุณผู้ชมสามารถดื่มได้ในทุกๆวันเลยนะครับและไปกันต่อนะฮะนอกจากกาแฟ
ถูกต้องค่ะ
three in one แล้ว เรายังมีนี่เลยฮะ
สบู่เหลว
สบู่เหลว สบู่เหลวของเรานะฮะทั้ง สาม สูตร สาม กลิ่นเนี่ยหอมมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามี essential oil
ใช่ค่ะ
นำเข้ามาจากฝรั่งเศสเลยนะคุณผู้ชมผสมอยู่ในขวดนี้นะฮะ
ค่ะ
ขวดแรกที่เต้ถืออยู่นะครับสีน้ำตาลขวดนี้ Killing Germ Softly นะฮะตัวนี้นะคุณผู้ชมช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ
ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะเราออกไปนอกข้างนอกเยอะมากๆนะเหงื่อออกเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องแบคทีเรียได้แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นได้นะฮะที่เรามาเจอทั้งวันจากฝุ่นจากมลภาวะจากเหงื่อนะฮะก็ช่วยได้ดีมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ กลิ่นตัวนั้นอาจจะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงค่ะ
อ่ะสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะฮะ
ส่วนตัวนี้นะคะที่บอสถือเป็น Rubbing with Care นะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าสูตรอ่อนโยน
อ่า สูตรอ่อนโยน
กลิ่นเนี่ยจะหอมละมุน คือต้องบอกว่าทั้งสามขวดนะคะ
อืม
คือหอมมาก
อ่า
หอมจริงๆ คือใครที่ยังไม่เคยลองสามารถซื้อไปเลย แบบสี่ขวดจะส่งฟรีเนาะ
ใช่ฮะ
สี่ขวดรวมราคาแล้วส่งฟรี ซื้อไปเลยอย่างละขวด เพิ่มอีกขวดนึงอันที่เรารู้สึกว่าอยากได้เป็นพิเศษค่ะ
อ่า
แต่ว่าตัวนี้นะคะที่เขาเรียกว่าเสียงตอบรับดีก็คือ
เสียงตอบรับดี
หอมละมุนแล้วก็อ่อนโยนใช่
อ่อนโยนแล้วก็อ่อนโยนอ่า นะฮะแล้วก็สูตรสุดท้ายครับ
เป็น
Lighting up your skin อ่า
เป็น สูตรเราเรียกว่าสูตรกระจ่างใส
กระจ่างใสนะฮะ
หอมหวานสดชื่นค่ะ เป็นหอมแบบละมุนแล้วก็สดชื่นกว่าตัวสีสีใสนิดนึงค่ะแต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่มันมีสารสกัดที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเนาะอาบแล้วเราก็รู้สึกว่าผิวมันไม่ได้ขาวขึ้นแบบเลยหรอก
อ่า ใช่ครับ อ่า
แต่ว่ามันก็เป็นทำให้ผิวเรารู้สึก
อ่า ดูดีขึ้นอ่า
กระชายถูกต้อง
สบู่เหลวนะฮะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะลดราคาย้ำอีกครั้งว่าเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะฮะยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะแนะนำกันคุณผู้ชมก็คือหนังสือทักษิณชินวัตร
ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
Theory and Thought นะฮะตัวนี้เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณทักษิณ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะกลับมาที่เมืองไทยนะฮะตัวนี้รวบรวมบทสัมภาษณ์ไว้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณทักษิณเองนะฮะประสบการณ์ที่ตกผลึกมามากกว่าหกสิบปี
ใช่ค่ะ
ในการทำงานนะทั้งเรื่องการทำงานทั้งเรื่องส่วนตัวนะครับรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของผู้คนที่อยู่รอบตัวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกๆทั้งสามคนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานบุคคลที่เคยร่วมงานของคุณทักษิณรวมไปถึงคุณหญิงพจมาน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ก็มีบทสัมภาษณ์อยู่ในเล่มนี้นะคุณผู้ชมอยากจะแนะนำให้ซื้อไว้เก็บไว้สะสมอ่าเพราะตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะเราไม่ได้ผลิตเพิ่มอีกแล้ว
ใช่ค่ะ เช่นกัน ใช
เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่
่
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งสี่
สี่แปดหนึ่งหนึ่งสี่หรือว่าจะเป็น Website วอยซ์ทีวี ดอท ช็อปและ LINE Official Account at voice plaza
dot shop ค่ะ at voice plaza ค่ะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราลดราคาสินค้าแบบกระหน่ำนะฮะก่อนบอกลากัน
ใช่ ซื้อไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
อ่า
คือหลาย ๆ คนเนี่ยบอกเลยเอาอันนู้นเอาอันนี้เอานี้เอาทั้งหมดเลยต้องการเป็นที่ระลึก
อ่า อ่า ใช่เพราะว่าก็อีกไม่นานอ่ะเหลือเวลาอีกไม่นาน่แล้วนะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะปิดตัวและก่อนที่สินค้าของเราจะหมดเพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะฮะได้ซื้อเอาไว้เก็บสะสมเอาไว้กับ
ใช
Voice Plaza นะครับ
ค่ะ
ไว้พาซ่านะครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ ของเหลือน้อยจริงๆสบู่ซื้อเก็บไว้เถอะสบู่ดีมากนะ
อืม
ร้อยกว่าบาทเนี่ย
ครับ
ไม่มีราคานี่คือราคาเท่าสบู่ทั่วไปแล้วนะครับเนี่ย
ใช่แล้วผมก็ซื้อตุนแล้วฮะ
เออ เออ
ตุนจนเต็มหิ้งแล้วฮะฮะแล้วก็วันนี้มีผู้ชมกรุณาให้มาอีก
อ๋อ
ฮะ
อืม
แกก็คงจะแบบมันกลัวจะของที่นี่จะไม่พอกลัวนี่ก็ช่วยสองทางเลยไง
อืม
อืม
ฮะก็ขอบคุณมากนะครับ
อืมครับอ่ะส่วน Microsoft ครับเขาเป็นหนุน OpenAI คือปกติในเวลาเรา
อืม
search หาข้อมูลเราใช้ไปที่ Google ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ Google ก็จะแบบว่าหาข้อมูลมาให้
อ่าฮะ
แต่ว่าการ search ด้วย เอ ไอมันต้องไปอีกขั้นแน่นอน
เอ ไอ อืม
น่าจับตามองมากเลยนะ
ฮะตอนนี้เขาเปิดมาเพื่อตัดหน้ากับ
อืม
Google ที่จะมีอีเวนต์ใหญ่
อืม
อ่า Google เนี่ยเขาเตรียมจัดงาน Google ไอ โอ ใช่ไหมในวันที่
อืม
อืม
สิบสี่ ทีนี้ OpenAI ที่ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม
Microsoft ก็เตรียมเปิด Search Engine ของตัวเองจริงเปิดมาสักพักแล้วผมก็ลองใช้แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คงปรับปรุงแล้วแล้วก็ทำให้มันอัปเดตขึ้นนะฮะ
อืม อืม
เขาซุ่มพัฒนามาตั้งแต่เอ่อก็เตรียมเปิดตัวในวันที่เก้านี้
อืม
นะครับเก้าพฤษภาคมนี้
อืม
ชิงชิงห้าวัน แข่งกันอยู่สองค่ายนี้
อืม
ฮะ
ครับ
โดยนะครับเอ่อ OpenAI เนี่ยนะฮะจะมีจุดมุ่งหมายนะครับในการเปิดตัวให้บริการการค้นหาใหม่ตั้งเป้าเป็นคู่แข่งกับ Search Engine ของ Google โดยตรง โดยใส่ความช่วยเหลือทางเทคนิคนะครับจากทีมงานของ Microsoft Bing และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อสร้างประสบการณ์การค้นหาใหม่นะ
อ๋อเขาจะเอา Bing ซึ่ง Bing เนี่ยมันเป็น search ของ Microsoft ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคุณชัวเคยใช้ไหม
ใช่
อืมนะฮะ
อุ้ยนานมากแล้ว
โอ
แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยใช้
้
Google ติดมือไปแล้ว
แต่ที่น่าสนใจคือ Search Engine ดังกล่าวจะรวบรวมฟีเจอร์ของ ChatGPT
โอ้
เข้ามาด้วยนะครับอ่า
อืมโอ้ซึ่งอันนี้มันสนุกมากเอ้ยเป็นเวลาให้ให้คุณชูวัฒน์ฟังว่าเห็นแล้วเล่าให้คุณแขกฟังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเนี่ยใช้ Search Engine เอ้ยใช้เนี่ยใช้ เอ ไอ ในการจัดทริปญี่ปุ่นคุณชูวัฒน์
อืม
ครับ
พาแม่ดีเจพี่อ้อยไปญี่ปุ่นคือต้องเป็นคนแก่นั่งรถ
อ่า
เข็น
อือหือ
แล้วขอดูดอกไม้
ครับ
ไปห้าวัน
อ่า
โอ้คิดให้เสร็จเลยเหรอพี่ใช่ไหมปึ้ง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 
มันจัดทริปมาให้เสร็จเลย
อ่า
ที่เหมาะสมแบบนั้น
search แบบ
นะ
เออเนี่ยนี่คือนะว่า
เอออันนี้คือศักยภาพของมัน
Search Engine มันจะเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ย
ครับแต่นี่นี่พูดจริงนะที่เราคุยกันเนี่ยนะมันเป็นแค่ระดับพื้นๆของ
นะฮะตอนนี้
เอ ไอ
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้มันไปถึงระดับมัลติมีเดียงานงานกราฟิกต่างๆเอไอมันเข้ามาหมดแล้ว
โอ้ย ใช่ ล่าสุดที่ผมดู พี่เก๋เอารูปมาต่อกันอะแล้วมันทำเป็นวิดีโอให้
อันนั้นก็ธรรมดามาก
ธรรมดาเหรอ
อืม
ธรรมดามากผมไปคุยกับพวกที่ทำงาน
อันนั้นผมก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ
ซี จี นะ มันบอกว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ที่เคยทำเป็นเดือนเดี๋ยวนี้มันทำชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วผ่าน
เออ
อ่า
เอไอ แล้วงานแบบงานนำเสนอต่างๆเนี่ยไม่ต้องมาเก็บรายละเอียดละ
เออ
อืมอืม
งานมันดีมากตอนนี้ นี่จะเป็น disrupt อีกลูก
นะ
ที่คนไทยจะเผชิญในวงการสื่อสารมวลชน
ใช่ ใช่โดยเฉพาะยิ่งนักออกแบบ
ครับ
artist ต่างๆนักทำคอนเทนต์
นักทำคอนเทนต์ คนถอดเทปคนเรียบเรียง
อืม
อืม
คนทำตาราง
ครับ
คุณเคยเอาข้อมูลแล้วใส่ให้มันทำตารางไหม
อืม
สุดยอดไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ไหม
คุณชูวัฒน์รู้ไหมว่า StreamYard ที่เราใช้กันน่ะถ้าเป็นรายการสัมภาษณ์ที่เราคุยกันน่ะ
ฮะ
มันตัดคลิปสั้นแบบ เอ ไอ ให้ด้วย
โอ้โห
อืม
ตายเลยอ่ะไม่ต้องมานั่งฟังแล้วว่ามันมันคิดให้เลยอะน่ากลัวสุดๆเออ
อืม
ช่วยบอกผมหน่อยว่าหวยงวดหน้าจะออกอะไร เอไอ
อืม
แล้วไม่ไม่ไม่ทำให้หรอกว่าเออเราเลิกอ่านข่าวมันก็ดีแล้วล่ะ
คำนวณให้หน่อยได้ไหม นะ
ครับ
ใช่ไหมไปทำอย่างอื่น ดีกว่าไหม
ฮะ
ใครมี
เรานี่เรานี่โดนหนักนะ ดิสรับมาหลายระลอกมาก
อืม
สื่อนี่โดนเต็มๆ
นะตอนนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่ Perplexity
อ๋อเออเออ
ดีเหมือนกัน
ดีดีดีได้ได้ยินเหมือน
ดีเหมือนกัน
Perplexity ครับเอาลองดูนะครับว่าช่องทางที่จะไปอยู่ตรงไหนนะครับแต่วันนี้หมดเวลาของ Talking Thailand นะครับนี่เราสั่งคนเพราะจริงกันลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ